กิจกรรมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โดยโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม โดยการนำของผู้อำนวยการโรงเรียน นายรัตนชัยฝารมี และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายคทาวุฒิบุญรัตน์ พระบรมราโชบายด้านการศึกษาที่พระองค์พระราชทานนั้น มีเป้าหมายเพื่อสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงให้แก่ผู้เรียนใน 4 ด้าน ได้แก่ 1. มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ได้ดำเนินกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถน้อมนำพระบรมราโชบายเหล่านี้ ไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีผลการดำเนินกิจกรรมดังนี้ ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมความรักชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมวินัย ความรับผิดชอบ และปลูกฝังอุดมการณ์ความเป็นไทย ผ่านการร้องเพลงชาติ สวดมนต์ และรับข่าวสารประจำวัน กิจกรรมวันสำคัญของชาติ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้นักเรียนเข้าใจประวัติศาสตร์ ชาติกำเนิด เห็นคุณค่าของบุคคลสำคัญ และเหตุการณ์สำคัญของประเทศ เช่น กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 10 กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีไทย กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรักและภาคภูมิใจในความเป็นไทย รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นและของชาติ ด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ในด้านนี้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการศึกษานอกสถานที่ กิจกรรมทัศนศึกษา ซึ่งเปิดโอกาสให้นักเรียนได้พบเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ การเรียนรู้นอกห้องเรียน รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่หลากหลายของโรงเรียน เช่น กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทายกัน ที่ส่งเสริมการประพฤติดี ไหว้สวย มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ และเคารพวินัยในสังคม ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักแยกแยะดีชั่ว ถูกผิด และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่น กิจกรรมธงเขียวมาตรฐานความดี ช่วยส่งเสริมความมีระเบียบวินัยในตนเองและหมู่คณะ ฝึกฝนการทำงานร่วมกัน และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมวัน วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมวันสุนทรภู่ ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกเต็มตามศักยภาพของตนเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก ด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ เพื่อปลูกฝังแนวคิดการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และพึ่งพาตนเอง โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์ได้จัดกิจกรรมตามโครงการเดินตามรอยพ่อ ด้วยวิถีพอเพียง และกิจกรรมชุมนุมที่มีความหลากหลาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน ได้ฝึกทักษะที่ถ่ายทอดสู่การประกอบอาชีพในอนาคตของตนเองได้ อีกทั้งนักเรียนยังได้เรียนรู้คุณค่าของการทำงาน สู้งาน และความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง เช่น กิจกรรมชุมนุมเตยหอมคาเฟ่ กิจกรรมชุมนุมดนตรีและนาฏศิลป์พื้นเมือง กิจกรรมชุมนุมจักสาน กิจกรรมชุมนุม KTU Studio และกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว ด้านที่ 4 เป็นพลเมืองดี เพื่อสร้างและปลูกฝังจิตสาธารณะ ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์คนดีด้วยวิถีลูกเสือ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมขันหมากเบงรวมใจวัยใสเข้าวัด กิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบ กิจกรรมเหล่านี้ที่นักเรียนมีโอกาสได้ทำงานอาสาช่วยเหลือส่วนรวม ฝึกความเสียสละและร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนและชุมชน ส่งผลให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในบทบาทของตน ในฐานะพลเมืองที่ดีของสังคม จากการดำเนินงาน โรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์สามารถน้อมนำพระบรมราโชบายทั้ง 4 ด้าน ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างครบถ้วน คิดเป็น100%ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ
สอง